เปิดราคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ BMW M สองสี่ศูนย์ i xDrive รถยนต์นำเข้า CBU ทั้งคัน ซึ่งเป็นรุ่นรองจากตัว BMW เอ็ม สอง ซึ่งคาดว่าจะทำการเปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ ตัวนี้จะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ เริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับ BMW รหัส เอ็ม สองสี่ศูนย์ i xDrive Coupe มีหนึ่งรุ่นย่อยเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มิติตัวถังของ BMW M สองสี่ศูนย์ i นะครับมาพร้อมกับความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ มิลลิเมตร และมาพร้อมกับขุมพลังนะครับเครื่องยนต์เบนซินแบบ หก สูบเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร พ่วงระบบอัดอากาศ M Twin Power Turbo ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ พร้อมกับเป็นแบบ Sport Steptronic แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ xDrive โดยอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ที่โรงงานเคมนะครับจะอยู่ที่ สี่จุดสาม วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดหรือว่า Top Speed จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับก็จะมาพร้อมกับช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive M ด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระ Independent Double Wishbone พร้อมกับเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นแบบอิสระ Multi Link พร้อมกับเหล็กกันโคลง ส่วนรูปลักษณ์การออกแบบและการดีไซน์ของตัว เอ็ม สอง ตัวใหม่นี้นะครับมาพร้อมกับการดีไซน์เปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งคันนะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าไต่คู่นะครับที่เป็นแบบ Kidney Grille ดีไซน์ใหม่พร้อมกับเป็น Active Air Flag ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับพร้อมกับตัว Adaptive แอล อี ดี ตัวไฟ Daytime Running Light นะครับก็เป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบ U shape มาดูต่อที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวล้ออลลอยนะครับจะเป็นแบบล้อ M ขนาด สิบเก้า นิ้ว เป็นลาย Double Spoke สลับสีนะครับ โดยล้อคู่หน้านะครับจะใช้ยางขนาด สองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า ส่วนล้อคู่หลังนะครับจะใช้ยางขนาด สองห้าห้า สามสิบห้า อาร์ สิบเก้า โดยตัวระบบเบรกนะครับจะมาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกนะครับเป็นแบบดีไซน์ M Sport และก็เป็นสี Dark Blue Metallic ด้วยนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะได้เป็นกระจกมองข้างเป็นแบบ M Sport มาให้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเมื่อจับประตูของรถคันนี้นะครับก็ถูกออกแบบดีไซน์ให้แนบกับตัวรถไปเลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะครับก็โดดเด่นด้วยตัวไฟท้าย แอล อี ดี นะครับที่มีการออกแบบนะครับให้เป็นทรง สาม มิติขึ้นมานะครับพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับที่มีการออกแบบให้มีความ aerodynamic มากยิ่งขึ้น ในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงานะครับแล้วก็มาพร้อมกับท่อไอเสียออกปลายคู่ ซึ่งในตัวนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับชุดตกแต่งภายนอกนะครับเป็นแบบ M Aerodynamic รอบคันเลยนะครับ ในส่วนของภายในของ BMW M สองสี่ศูนย์ i นะครับก็ยังเป็นดีไซน์คลาสสิกของ BMW อยู่นะครับมาพร้อมกับการตกแต่งนะครับเป็นโทนสีดำ มีการเดินด้าย stitching สีน้ำเงิน ตัวพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัย multifunction สาม ก้านนะครับพร้อมกับตัว Paddle Shift มาให้ ตัวมาตรวัดความเร็วนะครับก็เป็นแบบ Full Digital ทั้งหมด พร้อมกับหน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับ ตัวระบบปรับอากาศนะครับก็จะเป็นระบบปรับอากาศแยก สาม โซนนะครับด้านหน้า สอง โซน ด้านหลังอีก หนึ่ง โซนนะครับซึ่งคันนี้จะเป็นที่นั่งแบบสองบวกสองนะครับ ระบบเครื่องเสียงของคันนี้นะครับก็ใส่ตัว Harman Kardon มาให้นะครับ ส่วนสีตัวถังภายนอกนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับก็จะมีสีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีเทานม และก็สีม่วงนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว BMW M สองสี่ศูนย์ i xDrive Coupe มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นรุ่นรองจากตัว BMW M สอง นะครับ โดยในตลาดโลกนะครับ BMW M สอง จะเปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ ต้องมารอติดตามกันนะครับ และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ